สวัสดีค่ะคุณผู้ชม เวลาบ่ายๆวันอาทิตย์แบบนี้ ก็กลับมาพบกับรายการ WOW WHANWHAN กันอีกเช่นเคยนะคะ และวันนี้แหวนก็มีนัดกับหนุ่มตี๋หล่อใสขวัญใจสาวๆทั่วราชอาณาจักรไทยอเล็กธีรเดชแต่ก่อนที่จะไปพบกับเขา วันนี้แหวนมีความรู้ใหม่ที่น่าสนใจ เกี่ยวกับคอลลาเจน ว่ามีประโยชน์ต่อร่างกายเรามากกว่าแค่ทำให้ผิวสวย แต่จะมีประโยชน์ขนาดไหนนั้น วันนี้แหวนก็มีนัดกับเพื่อนสาวอดีตนางสาวไทย ผู้เป็นกูรูด้านนี้โดยเฉพาะที่ชิครีพับลิกสถานที่สวยๆ เข้ากับบรรยากาศสองสาวเมาท์มอยกันจริงไหมล่ะคะ คุณผู้ชมคะสาวๆ สมัยใหม่เดี๋ยวนี้เนี่ยก็นิยมการทานอาหารเสริมต่างๆ โดยเฉพาะอย่างหนึ่งที่สาวๆ ชอบทานมากเลยนั่นก็คือคอลลาเจนนั่นเอง ซึ่งคอลลาเจนเนี่ยนะคะ เราก็เชื่อว่าจะช่วยทำให้เราผิวพรรณสดใสเต่งตึงมีน้ำมีนวลแต่จริง ๆ แล้วคอลลาเจนมีความสำคัญและมีประโยชน์มากกว่านั้น และวันนี้นะคะแหวนก็มีผู้เชี่ยวชาญด้านคอลลาเจนจะมาไขข้อข้องใจเหล่านี้ให้คุณผู้ชมได้ฟังกัน และเธอคนนี้ที่สำคัญมีดีกรีเป็นถึงนางสาวไทยอีกด้วย วันนี้นะคะ รายการ WOW WHANWHAN ต้องขอต้อนรับ คุณหมิงอรินมาศบุญครองทรัพย์ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณหมิงของเรานะจะผ่านไปกี่ปีก็ยังสวยเหมือนเดิม
<chuckles>
หลังจากที่คุณเพื่อนได้รับตำแหน่งนางสาวไทยประจำปี 2546 หรือ 11 ปีที่แล้วเนี่ยนะคะ ก็มีทั้งงานพิธีกรงานแสดงและอีกมากมายเลย และอย่างนี้มีวิธีการดูแลตัวเองยังไง ให้แบบสวยสุขภาพดี เป๊ะแบบนี้ 11 ปีผ่านไปก็ยังสวยเหมือนเดิม
พอดีว่าจริงๆแล้วเราอยู่ตรงนี้เนี่ยเราต้องดูแลตัวเองต้องบอกว่ามันต้องดูแลมากกว่าคนอื่นนิดนึงเพราะว่า
จริง ใช่
ออกกล้องทุกวันรวมไปถึงแต่งหน้า
อา โอ้โฮ
ส่วนใหญ่มิงจะดูเรื่องสุขภาพ เป็นคนไม่ค่อยรักสวยรักงามเท่าไหร่
จริงเหรอ
จริงๆส่วนใหญ่จะเลือกรับประทานอาหาร
อืม
คิดเสมอว่า you are what you eat
จริง
เวลาเราทานอะไรเข้าไปเนี่ยเอาออกเนี่ยยากมากแต่อะไรที่ตามใจปากเนี่ยมันง่ายมากอันนี้เนี่ยเป็นจิตตามจำไว้ในหัวเลยค่ะ
ใช่เข้าไปแล้ว จริง ค่ะ
เวลาเราทานเนี่ยก็จะเน้นเรื่องน้ำผลไม้ผัก
อือฮึ
บางทีเรารู้ว่าเราขาดอะไรช่วงนั้นวีคมากก็จะเติมวิตามิน
ค่ะ อืม
ที่พูดว่าขาดเนี่ยคือเมื่อประมาณปีที่แล้วแหวนเชื่อไหมหมิงใส่ส้นสูงไม่ได้เลยนะ
อา เฮ้ยเธออย่าพูดอย่างนั้นฉันกลัว <chuckles> จริงเหรอ
ใส่ไม่จริงๆจริงๆใส่ไม่ได้ใส่นะปวดหลัง
แล้วทำไมอยู่ดีๆคุณเพื่อนเกิดปวดหลังขึ้นมาได้อะเกิดอะไรขึ้น
เราเนี่ยใส่เท้าส้นสูงตั้งแต่เด็กมนุษย์เราเนี่ยเขาออกแบบมาไม่ได้ให้เราอยู่บนเท้าส้นสูงนะ
อา
คือเราต้องยืนบนพื้นราบ
อา
พอเป็นรองเท้าส้นสูงปุ๊บเนี่ยน้ำหนักที่มันทิ้งลงมากับตามส้นตามหลังเนี่ยมันเยอะเกินความจำเป็น
อืม
มันเลยทำให้กระดูกเราเนี่ยบางคนพูดว่ากระดูกคิดถึงแต่แคลเซียมกระดูกคนเราอ่ะมีคอลลาเจนคอลลาเจนอ่ะมันคือเปรียบเสมือนเส้นนะคะเอาไว้ยึดแคลเซียมเลย
อ๋อเหมือนเป็นแบบเหล็กเส้นตรงกลางให้แบบว่าแคลเซียมมายึด
ใช่ถูกต้อง ให้ยึด ให้เราเติมแคลเซียมแทบตายนะจะกลายเป็นกระดูกงอกแทนเพราะว่าคอลลาเจนเนี่ยเป็นส่วนประกอบหลักในร่างกายแต่มันจะเป็นโทษต่อเมื่อเราเลือกยี่ห้อที่ผิด
อืม อืม
เลือกยี่ห้อที่ผิดดูยังไงนะคะคอลลาเจนที่แท้ควรจะเป็นคอลลาเจนที่ 100%
อ
ไม่ผสมืแป้งไม่ผสมน้ำตาลเราควรจะฉลาดเลือกเพราะทุกวันนี้ต้องบอกเลยว่ายี่ห้อตามท้องตลาดเนี่ยมีเป็นร้อยเป็นพัน
ม เยอะมา กใช
เยอะมาก่นะคะรวมถึงยี่ห้อที่หมิงรับประทานเนี่ยขอบอกดีอย่างคืออะไรรู้ป่ะเขาสามารถใส่ได้ในทุกอาหาร
ค่ะ อืม
คือทั้งของร้อนของเย็นของหวานของคาวจริงแล้วขอบอกว่าจุดแข็งของเขาอันเนี้ยทำให้ตอนเนี้ยเขาฮิตไปไกลถึงญี่ปุ่นนะ
จริงเหรอ Proudly present มาก
แล้วอีกอย่างถ้าใครแพ้อาหารทะเลอันนี้แนะนำค่ะเพราะว่ายี่ห้อนี้เนี่ยนะคะทำมาจากปลาน้ำจืด
อา อื
คนแพ้อาหารในเหตุคนแพ้
มก็คือจะไม่มีแบบอ๋อ
ไม่แพ้ ตอนนี้ออกไปละ5 ล้านกระปุกไม่มีใครแพ้เลย
โอ้แล้วอย่างงี้ถามบ้างดีกว่าว่าจะดูยังไงที่เราจะเริ่มรู้ว่าร่างกายเราเนี่ยขาดคอลลาเจนแล้วบ้าง
ค่ะ เวลานั่งยองๆเคยเป็นไหมก๊อบก๊อบแก๊บแก๊บ
เฮ้ยเป็นจริงเหรอฉันขาดแล้วเหรอเธอโอ๊ยตายไม่มากจริงเหรอ
ขา ดแล้วแหวนเธอควรเติมด่วน
จริงเหรอ
เวลานั่งเนี่ยก็อันนี้คือสัญญาณบ่งบอกเลยค่ะหรือบางคนถ้าไม่ใช่อายุอย่างเราอายุสูงกว่าเราหน่อยประมาณ40ถ้าเริ่มขึ้นบันไดไม่ไหว
อา อะฮะ แบบปวดแบบอะไรอย่างงี้
อันนี้เนี่ยต้องรี บเติมโดยด่วน
ตายแล้ว
รวมไปถึงผิวหน้านะแหวนขอบอกเราก็แต่งหน้าทุกวันใช่ป่ะ
เออ ใช่เราใช้หนังหน้าเราคุ้มมากอืม
ถูกต้องเราก็ต้องเติมคอลลาเจนเพราะว่าถ้าเปรียบเสมือนฟองน้ำอะสมมติถ้าฟองน้ำมันฟีบก็คือคอลลาเจนหาย
ว้าย
แต่ถ้าเราเติมคอลลาเจนไปมันเหมือนเราอิ่มน้ำอ่ะมันก็จะฟู
อืม ฟูหน้าดูเด็กวัยเยาว์
บางคนแบบไม่ แบบโบท็อกไม่ต้องไปเติมเลยนะ
แหมวันนี้เราก็ได้ความรู้ดีๆมากมายเลยเกี่ยวกับเรื่องคอลลาเจนโดยเฉพาะเรื่องที่ว่าคอลลาเจนต้องกินกับแคลเซียมเนี่ยไม่เคยรู้มาก่อนเลยนะ
ค่ะ ใช่
วันนี้ต้องขอบคุณหมิงมากๆเลยนะคะขอบคุณอีกครั้ง
ขอบคุณนะคะแหวนขอบคุณค่ะ
แหมช่วงแบบบ่ายๆวันอาทิตย์แบบนี้แหวนก็อยากจะหาร้านสวยๆนั่งชิลๆกับขนมอร่อยๆและแหวนก็เลือกที่นี่เลยค่ะ Kelly by Audrey เพราะเขาบอกว่าขนมที่นี่อร่อยมาก
หล่อลากขนาดนี้ จะมีอะไรมาเปิดใจให้เราฟังกันบ้าง อดใจรอชมช่วงหน้านะคะ